สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JustPlay นะครับผมและนี่คือช่วง Retro Game นะฮะผมวันนี้เราจะมากับเกมนี้ครับผม Rockman Power Battle นี่มันจะเป็น Rockman ของเครื่อง Arcade นะ ลงครั้งแรกตอน Arcade นะแล้วก็ไปลงอีกทีหนึ่งตอนเครื่อง Play 2 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด นี่ฮะเราจะเล่นได้3ตัวนะ Rockman Blues แล้วก็ Forte นี่ Power Battery แต่ว่าอันนี้ที่ผมเล่นคือเป็น เวอร์ชันของเครื่อง Play เนาะ Play จริงๆมันตั้งแต่ Play 4แล้วมั้ง หรือ Play 5ไม่รู้เหมือนกันซึ่งผมไปสอยมาแล้วแหละโอเคเพราะผมมาชอบมากเกมนี้เมื่อก่อนนะเพราะว่าสมัยนู้นผมแบบ หาเล่น arcade แล้วหาไม่ได้ไง มันไม่รู้ไม่ค่อยมีคนเอาเข้ามามั้งอ่ะอันนี้เราก็จะเลือกเป็น Rockman ผมเลือกเป็น Rockman นะแล้วก็มันจะมีให้เลือกว่าจะเอาแบบเจอบอสภาค1 2 3 6 หรือ 7ผมเอา1 2แล้วกันนะฮะมันก็จะมีทั้งหมดอยู่1 2 3 4 6 area กับบอส6ตัวของภาค1 2เนาะ อ่ะมาครับผม เริ่มต้นที่โอ้โหพี่กัตแมนฮะ มาลุยเลยฮะ อย่างที่บอกฮะลุยบอสล้วนๆเพื่อความสนุกเพลิดเพลิน เฮ้ยโอ้โหโคตรแรง แรงไปป่ะเฮ้ย แรงไปป่ะพี่ แรงไปป่ะพี่ เฮ้ยหลบเฮ้ยแหม โอ้โห ไอ้กัตแมนยังไม่ตายตายซะ โอ้โหอัดโคตรแรง ไม่เป็นไรฮะไปก็พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคเราก็จะได้เวลาเราผ่านด่านเราก็จะได้ไอ้โบนัสเห็นไหมจุดจุดสองจุดนั่นคือเลือด1ขีดนะฮะ คือมันมีทั้งหมดอยู่16ช่องใช่ไหมวงกลมนั่นน่ะไอ้8ช่อง ช่องหนึ่งโดนได้ประมาณ2ครั้งนะฮะถ้าไม่ใช่ท่าแรงเหมือนที่ไอ้กัดมันกระแทกผมตะกี้นะ อันนั้นโดนทีละขีดเลยก็จะแรงเลย มาต่อไปฮะอะไรอ่ะ ไอ้นี่ ว้าววูดแมนมา แม่ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยได้เล่นแบบนับครั้งได้เลยอ่ะ เพราะหาร้านที่มันเอามาแบบน้อยมาก ไอ้ร้านที่ผมได้เล่นก็แบบ ผมจำได้ว่าผมได้เล่นไป แป๊บเดียวอะแล้วร้านแม่งก็เจ๊ง <laughs> ไม่รู้เจ๊งเพราะผมเอาไว้ จริงผมจำได้ผมได้เล่นแป๊บเดียวเองเพราะตอนนั้นเล่นไม่ผ่านเล่นไม่จบ นี่มันยากนะ อันนี้ผมเพิ่งมาแบบเล่นคล่องขึ้นแล้วก็จบตอนโตแล้วอะ มันยากยากอยู่ แต่ก็ไม่ยากเกินไปฮะโอเคลิฟชิลฮะ มาต่อไปฮะ อะไรฉากนี้โรงงานเหรอ เอ้ยโอ้โหทรงนี้มา Crash Man แม่ไอ้นี่เท่ขวัญใจผมชอบ โอ้โหฉากนี้มารองรับ Dutch Man ภาค4เลยมั้งเนี่ย แม่ผมก็กระโดดรอ โอ้นี่คอเกร็งไปหมด จริงๆเราไม่ต้องไปตื่นเต้นกับมันมากค่ะ เพราะว่าชาร์จล็อกบัสเตอร์คือโคตรดี เดี๋ยวเปลี่ยนบ้างไหมเปลี่ยนบ้าง นี่แน่เอาก็อ้าว เฮ้ยลืมดันมาเปลี่ยนเอาตอนสุดท้ายยิงนัดสุดท้ายตายเลยก็จริงๆอาวุธบอสก็ดี แต่เหมือนมันจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์หรือ damage แรงขนาดเหมือนสมัยที่เราเล่น Rockman ธรรมดาเนาะที่ว่าใช้อาวุธ match กับบอสแล้วมันจะแรงมากอะไรเงี้ย มันเลยมีความยากไง ใช่ไหม โอเคไปต่อไปฮะ ตัวอะไรเอ่ย ด่านนี้ โอ้โหเงามาแบบนี้พี่คัตแมนแน่นอน แม่ มา ไอ้แน่ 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 move set นี่อย่างกับ Rockman 1ผมได้มีใครที่เข้ามาอาจจะเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรก อุ้ยเฮ้ยโอ้โหท่าใหม่ ผมมีเล่น Rockman เวอร์ชั่นที่เป็น ยุคคลาสสิกนะ ไว้ด้วยนะฮะ เอ้ย สามารถไปหาดูกันได้นะฮะเพลิดเพลินเพลิดเพลินเพลิดเพลิน ไอ้แน่เอาลืมใช้อาวุธบอสอีกแล้ว ไม่เป็นไรช่างมันเฮ้ยไอ้นั่นมันอีกาที่ลืมสังเกตอีกา Rockman 7นะ ไอ้กวนตีนนะแล้วใส่ตูดได้น่ารักดี ไปฮะ โย่ต่อไปเราก็จะได้อะไรนะคัดมุมแรงวะ ก็ new weapon เอ้า rolling cutter เลยฮะ เฮ้ยผมเพิ่งรู้ผมเรียกคัดมุมแรงมาต่อเลย มาไหนด่านเมฆกับด่านน้ำแข็งน้ำแข็งนี่หนีไม่พ้นไอซ์กับแฟลตอะ ไอ้เมฆนี่ใครไอ้ ใครไอ้ฮีทว่ะฮีท Rockman 2อ๋อ จริงๆมันน่าจะเป็นของไอ้นี่แบบว่าแคลชป่าวะ แต่ช่างมัน เฮ้ยเอ้ยลบเอ้ยอย่าติดมุมอย่าติดมุม เอ้ยอย่าเอ้ยโอ้โหล็อกบัสเตอร์ไม่ยิงสวนนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยโคตรดี นี่นะ โถโดนเร็วไปหน่อยโอ้ยโอ้โห มึงปล่อย ulti ปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหฮีท มึงเฟี้ยวเกินไปแล้วเฮ้ย เปลี่ยน อุ้ย เฮ้ยกัดนี่คือกัดคือเฟี้ยวโอ้โหกัดคือดี คือยิงแล้วมันเซอ่ะเหมือนเรายิงชาร์จล็อกบัสเตอร์เลย แต่ไม่ต้องชาร์จไงสบาย เฮ้ยโหไม่ธรรมดาว่ะกัด เฮ้ยสวยสวย เพราะฉะนั้นเลือดตามสไตล์ arcade ฮะมันก็จะไม่ได้ฟื้นให้เราทั้งหมดอะเนาะ ก็พยายามจะกินเงินเราให้ได้เยอะนะก็ตามคอนเซปต์เขาแหละอ่ะไม่เป็นไรช่างมันต่อไป Atomic Fire ฮะ ด่านนี้ใครไอซ์แน่นอนไม่ไอซ์ก็แฟดแต่ทรงนี้น่าจะไอซ์ไอซ์แมน มา ผมเอาลองเอากัดยิงกับไอซ์ไหม เนี่ยมันเซแบบ เอาไอ้อย่างงี้ก็ได้เหรอเฮ้ยหวานเจี๊ยบ เฮ้ย เอาหวานเจี๊ยบ เฮ้ยใครดูอยู่กับมาเล่นตามได้นะ เฮ้ย สวยเลยเลือดเต็มแม็กเลยฮะเจอดร.ไวลี่ได้อะไรมานะ ก็ต้องเป็นน้ำแข็งไอซ์สแลชเชอร์ ไป โอ้โห ดร.ไวลี่ว่ะ นี่ภาษาแม่งเท่ ไม่มีนาฬิกาด้วย <laughs> ไม่ใช่กับโรงเรียน ใครออกแบบว่าแม่งกวนตีนใช่ไหมYellow Devil ฮะไม่ได้แปลกใจอะไร ต้องมาอยู่แล้ว เล่น Rockman ไม่เจอมึงสิแปลก ขนาดภาค X ยังมาในอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง เฮ้ยหลบหลบหลบ แยกล่างแน่ๆสภาพนั่นไง โอ้โหโดนเหลือเชื่อ เฮ้ยโอ้โหแยกล่างอีกแยะ แหม เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะกัดแรงจริงว่ะ ปกติของ สมัยเครื่อง Famicom ที่เป็น Rockman ภาคแรกใช้อิเล็กเนาะ ใช้กัดไม่ได้อยู่แล้วเพราะไม่มีหินให้หยิบ เฮ้ยแต่อันนี้แรงมาก โอ้โหโคตรคูล ไปฮะดร.ไวลี่แล้วฮะ อย่างนี้ไม่ต้องเจอไวลี่3ล่างวะหรือ2ล่างไม่น่าใช่ล่างเดียวอยู่แล้ว ผมไม่ได้เล่นนานแล้วมาดิ เอ้ยอย่า เอ้ยอย่าหลบ เอ้ยอย่า อ้าวไอ้บ้าเอ้ยผมก็คิดว่ามันจะไปนี่ ไอ้ยานานาเฮ้ยแม่งบล็อก มันต้องยิงตรงๆว่ะเฮ้ยโอ้โหมึงทับกูอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหที่ละขีด เฮ้ยเอาฮีทไปยิง อุ้ยหลบหลบหลบเหมือนมันจะไอ้นี่ไม่ได้แล้วแดดไม่ได้ โอ้โหดูมันเปลี่ยนของ ได้โคตรแย่เอ้ยอย่า โดนคัดผม ด็อกเตอร์ไวลี่มันต้องโดนคัดแมนเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยตายแล้วสวยเฮ้ยโอ้โหมีอีกล่างอะไรวะเนี่ยอุ้ย โอ้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะผ่านไหม อ๋อก็ผ่านจบเหมือนกัน โอ้โหแม่แต่เสียดาย มันควรให้อีกนิดนึง คัตแมนผมแม่งหมดก่อนอ่ะแต่ไม่เป็นไรฮะจบก็คือจบจริงๆมันควรจะชนะให้ได้แต่ไม่เป็นไรนิดเดียว อ่ะโอเคคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับ Power Battle ครับผม นะเอาไว้เล่นเพลินๆได้ผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าจริงๆมันก็เล่น2คนได้ด้วยนะ ใช่ไหมมันสามารถเล่นล็อกแมนกับฟอร์เต้หรืออะไรยังไงกับใครก็ได้นั่นแหละ แล้วก็มาสู้บอสกันเพลินๆสนุกสนานเป็นเกมดีฮะเป็นเกมดี อ่ะโอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะฮะตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเกมอะไรมาทำคลิปต่อฮะแต่ละเกมนี่ มันยาวเหลือเกินผมต้องไปวางแผนในการตัดต่อให้ คอนเทนต์มันโอเคอ่ะนะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวขอไปวางแผนก่อนนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าจะเป็นเกมอะไรยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็เป็นแล้วก็กระดิ่งกริ๊งๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่กับช่องเรา JustPlay ครับช่วง Retro Game โอเคงั้นแค่นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ